ปฏิวัตินอนลืมตาโพลง หู คอยเงียบฟังการเคลื่อนไหวภายนอกบ้าน อย่างไม่ยอมให้เสียงแปลกปลอมต่างๆวิ่งผ่านหูไปได้ ไม่ว่าจะเป็นเสียงสัตว์เลื้อยคลานผ่านใบไม้แห้ง เสียงนกกลางคืนตกปีกพึบพับ เสียงบางสิ่งบางอย่างเสียดสีกัน และเสียงฝีเท้า ย่ำหนักๆเขาสดับตับฟังอย่างระแวดระวัง เขาตัดสินใจนอนค้างที่สมเด็จ เมื่อแน่ใจว่าเสี่ยโต้ง ไม่ได้อยู่โรงเลื่อย ปฏิวัติตั้งใจไว้ คืนนี้จะต้องหาทางค้นหาหลักฐานในบ้านพักของเสี่ยโต้ง ซึ่งแยกต่างหากจากบ้านพักของเอิ้น แต่อยู่ไม่ห่างกันนัก มองเห็นหลังคาอยู่ท่ามกลางแวดล้อมของไม้ยืนต้น ที่ปลูกอย่างมีระเบียบ แต่เสียงหนาหลานยังพูดคุยกันอยู่ และแสงไฟด้านบ้านพักของผู้จัดการ ยังสว่างอยู่ ทำให้เขาต้องทำเป็นหลับ คอยโอกาสปลอดคนต่อไป เขาไม่ต้องการให้นาเอิ้นของดวงดารา มีความรู้สึกเป็นปฏิปักษ์กันกับตน จึงพยายามพูดจากับคนผู้นี้อย่างสุภาพ และให้เกียรติ ในฐานะเป็นญาติผู้ใหญ่ของหญิงสาว เพื่อเรียกร้องความเป็นมิตร และความเห็นอกเห็นใจในเวลาข้างหน้าด้วย ความเงียบ ทำให้เขาแว่วเสียงสนทนาของสองหนาหลาน อุ๋ยคิดถูกแล้วหรือ ที่พาคนเป็นศัตรูของพ่อมาพบศัตรูของพ่ออีกคนหนึ่ง นาเอิ้นว่าอุ๋ยทำผิดเหรอคะ ผิดหรือถูกนะยังพูดไม่ได้ นาไม่เข้าใจที่อุ๋ยทำอย่างนี้ ทรยศพ่อเข้าข้างศัตรูเพราะรักเขา และเพราะเขาให้เงินแม่ใช้ อะไรกันแน่ อุ๋ยบอกแล้วไงคะมันหลายอย่างรวมกัน เสือเพลิงฟ้ามีส่วนให้อุ๋ยต้องมาที่นี่ มันขู่หรือ เขาต้องการให้คุณปฏิวัติได้สิ่งที่สูญเสียไปคืน ถ้ามีใครขัดขวางก็อย่างอุ๋ยบอกไงคะ เขาจะไม่ไว้ชีวิตใครทั้งนั้น นาไม่ค่อยเชื่อเหตุผลข้อนี้ คนอย่างอุ๋ยไม่เคยกลัวอะไรง่ายๆนาสงสัยอยู่อย่างเดียว เงียบกันอยู่ครู่ใหญ่ จึงได้ยินเสียงดวงดาราถาม นาเอิ้นสงสัยอะไรอุ๋ยคะ อุ๋ยรักไอ้หมอปฏิวัตินะสิ ถ้าอุ๋ยรับว่าเป็นความจริง หนาจะว่ายังไงคะ ไม่มีเสียงตอบในทันที ปฏิวัติเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจ เกือบอึดใจหนึ่ง จึงได้ยินเสียงเอิ้นพูดว่า ถ้าเป็นจริง ไม่ใช่ทำเป็นลักเพื่อให้พ่อเอาตัวไปเชือดแล้ว นับว่าจะยุ่งเหยิงอลเวงที่สุด อุ๋ยอาจจะเจ็บตัว แม่ของอุ๋ยอาจจะถูกทรมานจิตใจอีกครั้งหนึ่ง และเสียโต้งคงจะไม่ยอมง่ายๆ ทำไมคะ เสียโต้งมายุ่งอะไรด้วย เสียโต้งรักอุ๋ยนะสิ ดูเหมือนเขาจะเคยพูดกับแม่อุ๋ยไว้แล้ว เสียงหญิงสาว อุทานอย่างตื่นเต้น แล้วถามผู้เป็นหนาอย่างลืมตัว แม่ต้องคิดเรื่องนี้กับหนาเอิ้นแน่ๆจริงไหมคะ เรื่องนี้เกิดเพราะหนาเอิ้นคนเดียว หนา ต้องการให้หลานของหนามีความสุข ไม่ต้องทำงานหนักอย่างทุกวันนี้ แล้วหนาไม่คิดบ้างเหรอคะ อุ๋ยรักเสียโต้งหรือเปล่า หนาเห็นอุ๋ยพูดคุยกับเขาดีทุกครั้ง อีกอย่างเสียโต้งมาอ้อนวอนให้ช่วยเหลือ หนาจึงตัดสินใจพูดกับแม่อุ๋ย ฟังไว้นะคะ อุ๋ยไม่รับรู้เรื่องนี้ และอุ๋ยไม่ได้รักเสียโต้ง อุ๋ยรักคุณปฏิวัติ ปฏิวัติทะลึ่งขึ้นสุดตัว ลุกขึ้นนั่ง แทนที่จะนึกถึงดวงดารา เขากลับนึกถึงมาลีทิพย์ เจ้าของไร่สาวจะรู้สึกยังไง ถ้ารู้ว่าลูกสาวของนายดวงเมือง ศัตรูตัวหลายของเขา เกิดมารักเขาเสียแล้ว ตัวเขาเองล่ะ รักใครหรือยัง ปฏิวัตินึกในใจ แล้วย้อนนึกไปถึงใบหน้าของสาวแต่ละคน เงาจันทร์ มาลีทิพย์ และดวงดารา เห็นใบหน้าอันหมองเศร้าของเงาจันทร์ ผุดเด่น ถัดไป แววขี้เล่นและซุกซนของมาลีทิพย์ แล้วถัดไป แทบไม่ต้องนึก ที่ท่าผาซื่อของดวงดารา ปรากฏให้เห็นตำตาตลอดเวลา ที่ร่วมเดินทางกันมาจนถึงที่นี่ เลือกรักใครล่ะ ใจของเขาเอียงไปหามาลีทิพย์ แต่ไปสะดุดเสือเปลืองฝาเข้าเต็มเปา ทำให้นึกไม่ออกว่าจะรักใครดี ดวงดารา ไม่ได้เป็นที่รักของพ่อ เสมือนเด็กกำพร้า ใช้ชีวิตบาเบ อยู่กับแม่ตามลำพัง เป็นชีวิตที่น่าเวทนาไม่น้อยเลย ไม่มีปัญหา ถ้าดวงดาราเป็นที่รักของพ่อ เพื่อจะได้ยอกหัวใจของผู้เป็นพ่อ แต่เมื่อเหตุการณ์เป็นอย่างนี้ เขาจะต้องมีความจริงใจต่อเธอ ถ้าเขาจะรักดวงดารา ผู้ไม่ได้มีส่วนกระทำความผิดร่วมกับพ่อ และพี่ชาย จะมีปัญหา ถ้าเขาไม่ได้รักดวงดารา เขาเริ่มเข้าใจหญิงสาว ที่เธอช่วยเหลือเขาเป็นปีเป็นคลุย เอาชื่อเพลิงฝามาขายเพื่อให้น้าชายตกใจ และจำนน ยอมเปิดเผยความลับดำมืด เกี่ยวกับเงินหุ้นส่วน อันเป็นสิทธิ์ที่เขาจะพึงได้รับเป็นมรดกตกทอด จำนวนเลือนล้านบาท บางที เงินจำนวนนี้ อาจจะเป็นแรงเสน่ห์ให้ดวงดารารักเขาอย่างกระทันหันก็ได้ เขาอยากจะได้ยินเสียงสองหนาหลานคุยกันอีก แต่เสียงพูดคุยเงียบหายไป เมื่อดวงดาราประกาศว่าอุ๋ยรักคุณปฏิวัติ มีเสียงเปิดประตู และเสียงเปิดประตูลงกลอน ดังขึ้นในระยะไล่เลี่ยกัน หลังจากนั้น ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ตกอยู่ในความเงียบอีก ปฏิวัติ เดินโยงตัว ไปยืนอยู่ตรงหน้าต่างด้านเหนือ มองไปยังบ้านพักของเสียโต้ง แสงไฟดับหมด เรือนพักหลังงาม ตกอยู่ในความมืด เขาพยายามฉายสายตา ซึ่งฝึกปรือให้ชาชินกับความมืดมาเป็นอย่างดีแล้ว มองหาศัตรู ที่อาจจะแฝงอยู่ที่มุมมืด มุมใดมุมหนึ่ง ไม่ปรากฏสิ่งใด นอกจากทางด้านโลงเลื่อย มีแสงสว่างอยู่ และมีคนเฝ้า ผลัดเปลี่ยนกันเป็นระยะระยะ สายตาของเขา บังเอิญทอดต่ำไปใต้หน้าต่าง และเห็นร่างใครคนหนึ่ง ว่าผ่านไปทางบันได สัญญาณการระวังภัย ทำให้เขาแน่ใจว่าไอ้หมอนั่น ไม่ได้มาดีแน่ เขาปลาดไปที่หมอน ขวาปืนสะพายไหล และใส่เสื้อคลุมสีทึบทับไว้ แล้วยืนพิงขอบหน้าต่าง คอยดูการเคลื่อนไหวของศัตรูต่อไปอีก ไม่ปรากฏมีการเคลื่อนไหวอะไรพิเศษ เลือนพักไหวเยือก และมีเสียงกระดานลั่นเอียด บอกให้ปฏิวัติรู้ ศัตรูมาจากทิศทางใด เขา จึงไปยืนตรงหน้าต่างที่เกิดเสียงกุกกัก ก่อนที่มันจะเปิดออก ร่างดำตะคุ่มตะคุ่ม ก้าวข้ามหน้าต่างมาอย่างระมัดระวัง และก้าวตรงไปยังเตียงนอนอย่างรวดเร็ว มันเหงือมีดขึ้นสุดแขน และกดฉึกลงไปบนสิ่งที่เข้าใจว่าเป็นร่างคนสุดแรงเกิด สะเทือนไปทั้งเตียง หมอนั่นผวา เมื่อแน่ใจว่าตัวเองหลงกลเสียแล้ว แทงผ้าห่ม ที่ทำให้เหมือนรูปคนนอนเสียเต็มลัก แทนที่จะมีเสียงร้องโอย กลับมีเสียงหัวเราะกระหึ่มขึ้นทางเบื้องหลัง ก่อนที่หมอนั่นจะทันเพ่นหนี ร่างของปฏิวัติปราดถึงตัว พร้อมกับกดปลายบอกปืนลงที่ถายทอย แล้วตะคอกว่า มึงยืนนิ่งๆนะ ไม่งั้นกูระเบิดกะโหลกมึงเดี๋ยวนี้แหละ นักเลง สู้กันตัวต่อตัวสิ เก็บปืนเดี๋ยวมาวางมวยกัน จะได้รู้ว่าใครแน่ มันถาทันควัน กูไม่แน่ให้โง่หรอกไอ้ควาย บอกมา ใครใช้ให้มึงมาฆ่ากู หมอนั่น หัวเราะเยาะ ปืนในมือของปฏิวัติ ฟาดตรงถายทอยเต็มแรง ล่างทะมึน หล้มคลืนลงไปกองกับผืนในพริบตาต่อมา ปฏิวัติเปิดไฟสว่างขึ้น กำลังจะขนตัวไอ้หมีควาย เสียงทุบประตูเรียกให้เปิดก็ดังโครมสนั่นขึ้น คุณปฏิวัติคะเปิดประตูค่ะ เขารีบไปเปิดประตูให้ แล้วกลับมาดูไอ้หมอนั่น มันเป็นใคร โดยไม่สนใจหญิงสาว ซึ่งมองรอบๆห้อง และมาหยุดอยู่ที่มีดปักบนเตียง มันเข้ามาทางไหนคะ หญิงสาวถาม เสียงยังไม่หายตื่นเต้น ทางนั้น เขาชี้ไปที่หน้าต่าง รู้สึกว่ามันจะเตรียมการล่วงหน้าไว้เรียบร้อย เข้ามาในห้องได้สะดวกโยธินไปเลย เสียอย่างเดียว มันไม่รอบคอบเอาเสียเลย คุณไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหมคะ ดวงดาราถามอย่างห่วงใย ครับ ปลอดภัยทุกอย่าง อยากรู้มันเป็นใคร และใครใช้ให้มันมา ผมจะช่วยให้มันฝืนนะ เขากระชากผมมันกำเต็มมือดึงขึ้น มันร้องโอย พร้อมกับขวามือเขาเป็นจ้าละวัน อย่าทำผมอย่าผมยอมแล้วผมยอมแล้ว ปฏิวัติปล่อยมือ ล่างทะมึนหล่นโครมลงบนผืนบ้าน สะเทือนไปทั้งหลัง คุณอุ๋ยรู้จักมันไหมครับ มันเป็นใคร เขาถามเสียงคุณไม่เคยเห็นหน้าเลยค่ะ เรียกนาเอิ้นมาดูดีกว่านะคะ สิ้นคำของหญิงสาว เสียงของคนที่กำลังต้องการพบ ดังมาจากประตู นาเอิ้นมาแล้ว มีอะไรหรือโครมคลามสนั่นสั่นสะเทือน ล่างคนพูด ก้าวเข้ามาในห้อง และมองตามมือฉีของดวงดารา นายคนนี้บุกเข้ามาในห้องนี้ ผลเข้าแทงคุณปฏิวัติ บังเอิญคุณปฏิวัติรู้ตัวเสียก่อน จึงคอยที่อยู่จนจับตัวได้ มันเป็นใคร นาเอิญรู้จักหน้ามันไหม นาเอิญพยักหน้าเงกๆพร้อมก็บอกว่า คำไผ คนสนิทของเสียโต้ง หมอนั่น ค่อยๆพยุงร่างลุกขึ้น มันมองดูหนาเอิ้นอย่างไม่เป็นมิตร และมองปฏิวัติอย่างเหยียดหยาม ทุดลมออกปาก แล้วกล่าวเย้ยๆ เสียกลับมาเถอะ คงได้เห็นดีกันหรอกนายเอิ้น รู้ไหมไอ้หมอนี่เป็นใคร บอกมาสิว่าไม่รู้จัก หลานสาวเป็นคนพามา นายเอิ้นไม่เกี่ยวไม่ประสา พูดสิ มึงจะผ่านคนอื่น มึงพูดกับกูคนเดียวเท่านั้น ไอ้เสียโต้งใช่ไหมที่ให้มึงมาฆ่ากู ปฏิวัติพูด พร้อมกระปาดถึงตัวอีด และอย่างไม่พูดพร่ำทำเพลง เท้าของเขา พาดตึงเข้าหน้าท้องไอ้คำไผจนตัวงอเป็นตุ้งติดหน้าแข้ง อย่างคนมันเขี้ยว พอล่างคำไผ งอวูบลงมา เท้าอีกข้างหนึ่งของปฏิวัติ พาดโครมเข้าที่กกหูอย่างถนัดถนี หัวปักผืน ชักตาตั้ง พอปฏิวัติพอแล้ว นายเอิ้น ตรงเข้ายุดมือชายหนุ่มไหม เมื่อเห็นเขา สาวถามตามเข้าไปจะขยี้ไอ้คำไผอีก ผมอยากรู้ ใครให้มันมาฆ่าผม เรื่องนี้พอไม่ได้นะครับนาเอิ้น ผมจะต้องถามเอาความจริงให้ได้ ไม่งั้นมันต้องไปอยู่เมืองผี เสือเพลิงฝาสอนผมไว้ อย่าปลาหนี้ศัตรู ถ้ามันจะฆ่าเรา เราต้องฆ่ามันเสียก่อน เดี๋ยว ถามมันดีๆคงได้หรอก เสียไม่อยู่ ใครใช้ให้มันมาวุ่นวายเรื่องคุณ หนาจะถามเอาความจริงเอง คุณพักผ่อนเสียเถอะ หนาขอเอาตัวมันไปสอบสวนเอง แล้วจะบอกคุณว่าอะไรเป็นอะไร หนาเอิ้นช่วยคำไผให้ฝืน แล้วประคองพาออกจากห้องไป ปฏิวัติมองตาม จนนายเอิ้นลับไปจากประตูแล้ว จึงหันมาสบตากับหญิงสาว ถามว่า คุณอุ๋ยอ่านออกไหม หมายความว่าไง คนหนึ่งต้อนรับเราอย่างดี อีกคน พยายามจะลอบฆ่า ไม่เข้าใจค่ะ หญิงสาวตอบ โดยไม่ต้องคิด ผมว่าเสี่ยโต้งคงจะอยู่ ไม่ทราบสิคะ นาเอิญยืนยันว่าไม่อยู่ นาเอิญอาจจะพูดจริง ผมสงสัย อาจจะไม่มีเจตนาอะไร เพียงแต่ป้องกันนายงานไม่ให้เป็นอันตราย ตามประสาลูกจ้างผู้จงรักภักดีต่อนายงานเท่านั้น นาเอิญไม่น่าจะโกหกอุ๋ยนะคะ ตอนที่ผมแยกตัวมาพักผ่อน นาเอิญอยู่กับคุณอุ๋ยตลอดเวลา เปล่าค่ะแกขอตัวไปอาบน้ำ และไปสั่งคนงานให้เอาใจใส่เรื่องเวรยามหน่อย อาจจะเป็นตอนนั้นแหละที่นาเอิญไปพบเสี่ยโต้ง คุณปฏิวัติมั่นใจเหรอคะ รู้สึกจะ100%ครับ ยังไงเสียไอ้คำไผ่นี่ ต้องส่งตัวมาฆ่าผมแน่นอน ถ้าไม่ใช่ฝีมือนาเอิญนะ หมายความว่านาเอิญเป็นตัวการ ผมสงสัยไงครับ นาเอิญไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น นาเอิญเป็นคนซื่อ ไม่เคยเอารัดเอาเปรียบใครเลย ผลประโยชน์ อาจจะทำให้คนเราเปลี่ยนแปลงไป จากความเป็นคนซื่ออาจจะเป็นคนคดได้ จากคนไม่โลภอาจจะโลภโมโทสันตะกะตะกรามไม่รู้จักอิ่ม ของมันไม่แน่ ไม่งั้นไม่ป้องกันไอ้หมอนั่นหรอก ป้องกันไอ้หมอนั่น อ้าว ไอ้คำไผ่ไงครับ แกขอตัวเอาไปสอบสวนเอง นั่นคือวิธีการช่วยที่แสนจะฉลาดละ นาเอิ้นอาจจะเอาตัวไปปลอบประโลมให้พูดความจริงกระมังคะ คุณตามไปดูกันแล้วกัน ผมจะลองไปตามหาเสี่ยโต้งสักหน่อย อย่านะคะ พวกเขายิงคุณตายฟรีแน่ๆ เขาเตรียมตัว กลัวถูกบุกปล้น คุณขืนโผล่ไปไม่รู้ซิกแนวโดนยิงเด็ดขาด อ๋อ เป็นอย่างนั้นไปหรือ จะให้ดี นอนพักผ่อนเอาเรี่ยวแรงไว้เดินทางพรุ่งนี้ ยังจะดีกว่า แล้วคุณอุ๋ยล่ะ ไม่พักผ่อนล่ะครับ เดี๋ยวจะไปดูนาเอิ้น แกถามหมอนั่นเสียก่อน แล้วจะเข้านอนค่ะ ฝันดีครับคุณอุ๋ย ค่ะ ฝันดี หญิงสาวพูดเสียงแผ่วๆ ยืนดีๆรอๆอยู่ครู่หนึ่ง จึงเดินออกจากห้องไป นาเอิ้น มองหน้าหลานสาวอย่างพินิจพิเคราะห์ แล้วกล่าวเสียงเนิบช้า ใบหน้าบอกความรู้สึกหนักใจ และยุ่งยากใจ รอไหวพรุ่งนี้ค่อยพูดกันไม่ดีเหลือหลาน อุ๋ยอยากทราบค่ะ เรื่องมันเป็นยังไงกันแน่ นาเอิ้น รู้เรื่องรู้เห็นเป็นใจกับคำไผเหรอคะ ไม่น่าถามหนาด้วยคำถามอย่างนั้นเลย อุ๋ยสงสัยค่ะ นาเอิ้นบอกว่าจะพาหมอนั่นมาปลอบถาม แล้วมันอยู่ไหนคะ หนาถามมันแล้ว มันบอกว่า จำปฏิวัติได้ มาเอาเรื่อง ไม่ได้มาดี มันจึงจะจัดการเอาตามความคิดของมัน ไม่มีใครสั่ง อุ๋ยไม่เชื่อค่ะ อุ๋ย เคยมั่นใจว่าหนาเป็นคนซื่อ แต่คืนนี้ อุ๋ยไม่มั่นใจเลย หนาเอิ้นต้องเอาใจช่วยคนคดแน่ๆโกงเอาของเขาไปแล้วยังจะคิดฆ่าเขาอีก ไม่ไหวนะคะหนาเอิ้น หนาว่าหลานกลับบ้านซะเถอะ เรื่องทางนี้ปล่อยให้เป็นเรื่องผู้ชายเขาจัดการกันเองดีกว่า อุ๋ยพึ่งหนาเอิ้นไม่ได้ใช่ไหมคะ ขอให้เป็นเรื่องอื่นเถอะหลาน เรื่องเสียโต้งนี่เขาเป็นนายหนานะ จะให้ทรยศนายจ้าง จะฉายได้หรือ มันเงินของเขานะคะ ไอ้นั่นต้องพูดเอากับเสียโต้งเอง หนาจะทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ละคะ อย่าลืมเสือเพลิงฟ้าพูดว่ายังไงนะคะ เสี่ยโต้งเขาบอกว่ามันไม่กล้าหรอก เสือเพลิงฟ้ากล้าโผล่มาที่ไหน ผู้กองประโคมกับคนของดวงเมืองคอยดักเล่นงานอยู่ ที่นี่มีตำรวจนอกเครื่องแบบอารักขาเสี่ยโต้งตั้งหลายคน หมายความว่านาเอิญพบเสี่ยโต้งแล้ว ใช่ เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้เขาฟังจนหมด เขาบอกหลานอย่าเชื่อนายปฏิวัติเลย ไอ้หมอนี่มันมาหาเรื่อง มันเข้าใจว่าเสี่ยโต้งฆ่าพ่อของมัน ความจริงไม่ใช่ หลานรู้แล้วจะตกใจ รู้อะไรคะ ดวงเมืองเป็นคนฆ่าประเวศ นิยายโกหกนี่ อุ๋ยรู้มาแล้ว อุ๋ยไม่เชื่อ ไม่มีเหตุผลเลย พ่อฆ่าประเวศทำไม อุ๋ยว่า เสี่ยโต้งนี่แหละเป็นตัวการ ฝั่งแม่เล่า เสี่ยโต้งหักหลังพ่อ อุ๋ยเชื่อ เสี่ยโต้งคือตัวการโกงเอาหุ้นคุณประเวศ เบาๆหน่อย เสี่ยโต้งเขาไม่ทำอะไรปฏิวัตินะเพราะเห็นแก่หลาน เขารักหลาน ถุยไอ้แก่ทรยศนะหรือรักหลาน หนาไปบอกมันนะ ให้มันรักอีด่างเสียเถอะ คนอย่างอุ๋ยไม่ใช่ควายเห็นแก่หญ้า ขี้ข้าเห็นแก่กินหรอก อุ๋ยด่าหนาหรือ หนาเอิ้นจะรับเอาก็ตามใจสิขา ขอให้หลูไหว อุ๋ยจะไม่มาเหยียบที่นี่อีก หญิงสาวลุกขึ้นจะเดินออกจากห้อง ผู้เป็นหนากลับเข้าขวางประตู ขอร้องด้วยเสียงแผ่วกระซิบ อย่าทำอะไรให้เอิกกระเลิกเลยหลาน ขอให้เห็นแก่หนาเถอะ หนาต้องพึ่งพาเขาอยู่อีกนาน อย่าให้เกิดเรื่อง หนาขอ อุ๋ยไม่นึกเลยว่าหนาเอิ้นจะเป็นคนอย่างนี้ ตอนแรกนึกว่าเป็นคนดี ที่แท้กะล่อน หญิงสาวพูด พลางมองหน้าผู้เป็นหนา ด้วยสายตาเหยียดหยาม อุ๋ย โกหกทำไมคะ บอกเสียตรงๆ เงินค่าหุ้นของประเวศนะ เจ้านายของหนาโกงเอาเสียแล้ว เขาจะได้กลับ ไม่ต้องมาหวังลมๆแล้งๆอยู่อย่างนี้ อุ๋ยกลับคนเดียว หมอนั่นคงกลับไม่ได้หรอก เสี่ยโต้งคงไม่ยอมให้กลับแน่ เพราะตอนนี้คนของเสี่ยโต้งลายล้อมไว้หมดแล้ว ล้อมคุณปฏิวัติ ใช่ อยู่ๆ เสือเดินเข้ามาติดกับโดยไม่ต้องออกแรง ใครจะยอมให้กลับไปเล่า เพราะงั้นหลานอย่าออกไป ดวงดารา มองหน้านายเอิ้นเกือบสองอึดใจ จึงพูดใส่หน้าว่า สัจจะไม่มีในหมู่โจร ฉันไม่ฟังเสียงใครอีกแล้ว ขวาข้อมือนายเอิ้นได้ เบี่ยงกระเด็นไปกระแทกกับฝาโครมใหญ่ กระโจนออกจากห้อง วิ่งตรงไปยังห้องปฏิวัติ เห็นประตูเปิดอ้า แต่ปิดไฟมืด จึงหยุดชะงักแค่ประตู เรียกออมๆเสียง คุณปฏิวัติขาคุณปฏิวัติ ผมรู้เรื่องแล้ว ผมได้ยินหมดแล้ว ผมจึงเปิดประตูไว้ให้พวกนั้นมาจับเอาตัวผมไปไงล่ะ เสียงพูดเสียดตามไล่ฟัน ดังออกมาจากในห้องพัก ทำให้หญิงสาวก้าวพรวดเข้าไป เห็นร่างแกร่งยืนเป็นสง่า จึงโผล่เข้าไปซบที่อกสะอื้นด้วยความรู้สึกเสียใจ หุยพาคุณมาถูกหลอมเสียแล้ว เราจะทำยังไงกันดีคุณปฏิวัติ เราจะทำยังไงกันดี หญิงสาวถามและคนสะอื้น เหลือกลิ้งใบหน้ากับแผ่นอกของเขา เฉยไหม ผมจะจัดการให้เรียบร้อยเอง จะทำยังไงคะ เขาจะฆ่าคุณนะ เขาจะฆ่าคุณ อุ๋ยจะตายกับคุณ เขากอดหญิงสาวไหวในอ้อมแขน ปากแนบปากไหวเกือบอึดใจ แล้วถอนออก พลางประกาศอย่างหนักแน่น ถ้ามันฆ่าคุณฆ่าผม ลงเลื่อยแห่งนี้จะไม่เหลือ ไอ้โต้งจะต้องลงนรกด้วย เวลานี้เขาหลอมคุณไหวหมดทุกด้านแล้ว ให้มันหลอมไหวเถิด ค่อนลุ่ง ผมจะพาคุณไปจากที่นี่ แต่ก่อนไป จะต้องฝากรอยแขนไหวให้มันบ้าง จะได้รู้ นายปฏิวัตินะ ไม่ใช่จะซื่อ จะเซ่อเหมือนพ่อมันหรอก คุณอุ๋ยคอยดู อะไรจะเกิดขึ้น จบตอนที่ 30 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ